เล่นอะไรดี ไม่รู้เลย แต่ก็จะเล่นนะ เฮ้ย คุ้นๆแฮะ Oh my god เฮ้ย แป๊บ ขอเวลา เปลี่ยนมาเล่นอันนี้ดีกว่า เปลี่ยนมาเล่นอันนี้ดีกว่า มันจะสนุกไหมอ่ะ นี่ เฟส 3 เจ้าโอเลน โอ้ ตัวอะไรวะนั่น โอ้ มันอยู่เนาะ เฮ้ย ฟันบด โอ้ my god โอ้ เกมเป็นไรวะ โอ้ ก็แบบ เฮ้ย เสียงอะไรวะ เฮ้ย อันนี้ชอบนะ สวนกูเก็บไว้ กาโนด อุ้ย ไม่ชอบ มา ตัวชอบมา เฮ้ย กาโนด เราก็ชอบนะ เก็บไว้ เก็บไว้นะ มันมีโฆษณาแล้ว ต่อไป ทำไมมันเบี้ยวอย่างนั้นวะ โอ้ย อันนี้ชอบเหมือนกัน นี่อะไรวะเนี่ย ตัวที่ชอบ เฮ้ย เสียงเพราะ อันนี้เสียงเพราะเก็บไว้ มา ทูเนอร์ เดี๋ยวเพลงมา เฮลโลอีกแล้ว มึงไม่รู้สภาพบรรยากาศเลย ไม่ เอา เวนด้า วัดเวนด้า เดี๋ยวรูปโปรไฟล์แปลกๆนะ เฮ้ย ขี้เกียจ
อันนี้เด้
ขี้เกียจทำไม มาเฟส 4 กันบ้าง โอ้โห โอ้ เสียบหู โอ้ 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 เฮ้ย เสียงมันมาก โอ้ อันนี้ชอบ Two, two, one, two, three. มาจุบ มาต่อเลย สกาย
บอกมันว่าบ่เอาแล้ว
เฮ้ย เป็นลูกกระตาแมว
เอาโลด เอือมันเป็น
ดูปู สกาย
บ่ได้บอกเลยล่ะ
นี่ ชอบ ชอบนะ อันนี้เสียงเพราะ ตัวอะไรดีครับ ได้ เราดูแล้วนะ รถซีรีส์ค่ะ รถซีรีส์พี่ก็ต้องเรียนนี่ ขี้เกียจ ขี้เกียจ